สวัสดีครับ คลิปนี้พามารับชมงานก่อผนังก่ออิฐครับ ผนังอิฐห้องนอนนะครับ มีการก่อแบบไหนอย่างไร ตามผมมารับชมเลยครับ ขั้นตอนแรกครับเราก็ทำการขึงเชือกนะครับ ขึงเชือกในแนวดิ่งแล้วก็ในแนวราบนะครับ เพื่อที่จะได้ทำเสาเอ็นแล้วก็เป็นแนวที่เราจะทำการก่ออิฐนะครับ เส้นเขียวๆนี้เป็นแนวที่เราจะก่ออิฐต่อหนึ่งแถวนะครับ พอเราก่อหนึ่งแถวเสร็จนะครับ เราก็จะย้ายเส้นสีเขียวนี้ขึ้นไปอีกหนึ่งก้อนนะครับ จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงงานฝ้าเพดานด้านบนเลยนะครับหรือว่าจนถึงหัวเสาด้านบนเลยนะครับ หลังจากนั้นน้องก็จะทำการก่อแบบนี้นะครับ ก็ เส้นแนวเนี่ยก็จะเป็นเส้นแบบที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ เป็นเส้นแนวสีเขียวครับ เป็นเชือกเอ็นสีเขียวเพื่อที่จะเป็น guideline ในการก่อแต่ละแถวนะครับ ถ้าไม่มีเชือกนะครับ ยังไงก็ก่อไม่ตรงนะครับ นี่ครับ เส้นเชือกกับอิฐจะไปในแนวเดียวกันนะครับ พอ ก่ออิฐก็ปาดปูนออกครับ นี่ก็เป็นงานก่ออิฐ สำหรับงานก่ออิฐต่อหนึ่งแถวครับ อย่าหนีเชือกนะครับ นี่ก็เป็นคลิปการก่อผนังนะครับ มีเทคนิคการทำก็ไม่ยากนะครับสำหรับช่างทุกท่านก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ